สวัสดีครับ FC และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาโปรแกรมมาฝากกันนะครับ เป็นโปรแกรมไว้ปลดล็อก FRP หรือ Gmail ของ Samsung นะครับ ใช้งานแบบง่ายๆสำหรับหลายๆท่านที่ อยากจะลองใช้โปรแกรมแบบง่ายๆดู วิธีการใช้งาน จะมีอยู่ในไฟล์ โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้ข้างใน สำหรับนี้คือวิธีการติดตั้งลงคอมพิวเตอร์นะ ง่ายๆนะครับ คอมยังไงก็ใช้ได้ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สำหรับโปรแกรม หลายๆโปรแกรมนะครับ การทำงานจะ แตกต่างกัน แต่ สำหรับที่ผมเอามาให้วันนี้ก็คือแบบใช้งานง่าย ๆนะครับ ติดตั้งก็ง่ายไม่ต้องมีอะไรมากมาย หน้าโปรแกรมก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นมันจะมีตัว Samsung เป็นตัว Bypass FRP เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆที่เคยเอามาให้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งของ อีกเว็บไซต์หนึ่ง สำหรับวิธีการ ปลดล็อก FRP ของ Samsung จะมีวิดีโอไว้ให้นะครับ จะอยู่ใน ไฟล์ที่ดาวน์โหลดไปแล้วก็ติดตั้ง แต่ลิงก์ดาวน์โหลดจะไม่อยู่ใต้คลิปนะครับ ติดต่อทางเพจแล้วกัน เพราะว่าจะไม่มีการวางลิงก์ มันทำให้เป็นการผิดกฎอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ต้องติดต่อไปทางเพจแล้วก็ขอลิงก์ไปได้นะ เนี่ยพอเรากดปุ๊บถ้ามันยังไม่เชื่อมต่อกับ Samsung ตัวเครื่องมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ บังคับให้เชื่อมต่อ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีการเชื่อมต่อ แต่ไม่ได้ปลดให้ดูนะครับ วิดีโอปลดจะอยู่ในไฟล์ zip นะ อันนี้ก็คือพอไม่เชื่อมต่อเราเอาโทรศัพท์มาเสียบกับโปรแกรม ตัวโปรแกรมจะอ่านแล้วก็โปรแกรมก็จะ ไปเชื่อมต่อกับ ตัวมือถือนี่ครับ อย่างนี้ มันก็จะขึ้นมาเชื่อมต่อกับมือถืออย่างนี้ ใช้ง่ายๆครับสำหรับโปรแกรมนี้เอาไว้ปลดล็อก FRP ของ Samsung หรือจะเป็นของตัว Xiaomi Mi นะครับ ใช้งานได้ ปกติขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกันแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ